สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนนะคะอยู่กับช่องเพลินสายมูนะคะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะมีเรื่องมูเตลูอะไรมานำเสนอทุกคนตามไปดูกันเลยสำหรับลอยกระทงปีนี้ สาวๆคนไหนหรือว่าใครอยากขอพรเสริมโชคเสริมดวง มาดูกันว่าเราควรจะใส่อะไรลงไปในกระทงบ้าง และแต่ละอย่างที่ใส่ลงไปมีความหมายยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
เลือกอะไรใส่ลงในกระทง ลอยทุกข์ลอยโศกแถมเสริมดวงให้โชคดี ใส่เงินลงในกระทง เงินถือเป็นไอเทมเสริมดวงยอดฮิตอันดับแรกๆ ที่มักจะใส่ลงในกระทง เชื่อว่าจะทำให้มีเงินทองใช้ไม่อดอยาก และถือเป็นการทำบุญ เพราะจะมีคนมารอเก็บเงินจากกระทงเทศกาลลอยกระทงทุกๆปี นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าถ้าใส่ตามวันเกิด จะช่วยแก้เคล็ดให้โชคร้ายไหลไปกับน้ำอีกด้วย ใส่ข้าวสารลงในกระทง มีความเชื่อว่าการใส่ข้าวสารหนึ่งกำมือลงไปในกระทง จะทำให้มีคนมาเปย์ไม่ขาด มีกินมีใช้ไม่มีอด เหมือนกับการใส่เงิน แต่การใส่ข้าวสารจะเน้นเสริมในเรื่องความเมตตาและเอ็นดูมากกว่า หรือถ้าอยากให้มีคนมาอุปถัมภ์ใส่ข้าวสารในกระทงก็จะเปรียบเสมือน หนูตกถังข้าวสารอยู่เป็นคุณนายสบายไปทั้งชาติ ใส่ข้าวตอกลงในกระทง ข้าวตอกเป็นเครื่องบูชาตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้ว เป็นเครื่องบูชาที่ใช้ไหว้พระ ใช้ได้ทุกเทศกาล ทั้งงานศพ งานบวช งานเฉลิมฉลอง และเทศกาลลอยกระทง ก็เป็นทั้งการสักการะบูชาพระพุทธเจ้า เชื่อว่าถ้าใส่ข้าวตอกลงไปในกระทง เป็นเหมือนการตอกรากฐานชีวิตให้มั่นคง เสริมดวงด้านการงานที่ดี ใส่เศษผมและเล็บลงในกระทง สาเหตุที่คนไทยมักใส่เศษผมและเล็บลงไปในกระทง ก็เพราะว่าผมและเล็บเป็นสัญลักษณ์ที่แทนตัวเราได้ และสามารถงอกออกมาใหม่ได้ เป็นการปล่อยความทุกข์ลอยไปพร้อมกับกระทง และเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ได้อีกด้วย เพราะถือเป็นการตัดสิ่งเก่าๆทิ้ง และรอคอยการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เหมือนการตัดผมและเล็บแล้วรองอกใหม่ ใส่ดอกบัวลงในกระทง สาเหตุที่รูปร่างของกระทงคล้ายกับดอกบัว เพราะเป็นการหวนระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และดอกบัวก็เป็นพืชน้ำที่ปลูกง่ายขึ้นง่ายทนทาน ดอกบัวจึงถือเป็นดอกไม้ที่มงคลที่ใช้ไหว้พระ เพราะคำเทศนาของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับบัวสี่เหล่าสื่อให้เห็นถึงการมีสติ มีปัญญาดี และสื่อถึงความสงบความบริสุทธิ์ ใส่ดอกรักลงในกระทง ดอกไม้ที่สื่อถึงความรัก หลายๆ คนก็อาจจะคิดถึงดอกกุหลาบ แต่ดอกไม้ที่สื่อถึงความรักแบบไทยๆนั้นก็คือดอกรักนั่นเองค่ะ ด้วยรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์หาได้ตามข้างทางและมีความหมายมงคล มีความเชื่อว่าถ้าใส่ดอกรัก 14 ดอก ลงในกระทงจะทำให้มีความรักที่ดี ใส่ดอกบานไม่รู้โรยลงในกระทง ถ้าอยากเสริมดวงความรักของคนมีคู่ในช่วงวันลอยกระทง ต้องเลือกดอกบานไม่รู้โรยจำนวน 8 ดอก มาตกแต่งกระทงเลย เพราะดอกบานไม่รู้โรยจะช่วยเสริมดวงให้มีความรักที่มั่นคงยืนยาว และไม่รู้โรยง่ายๆ ตามความเชื่อของดอกเลยค่ะ ใส่ดอกดาวเรืองลงในกระทง ดอกดาวเรืองสีเหลืองทอง นอกจากจะเป็นดอกไม้มีสีสันสวยงามดูโดดเด่นแล้ว ก็ยังมีความหมายมงคลอีกต่างหาก ถ้าอยากให้ชีวิตรุ่งเรืองเฟื่องฟูทำกิจการอะไรก็ปังก็สำเร็จ ทำมาค้าขายขึ้น ต้องใส่ดอกดาวเรืองจำนวน 6 ดอกลงไปในกระทงเลย ใส่ดอกกล้วยไม้ลงในกระทง ดอกกล้วยไม้มีสีสันสวยงาม ส่วนใหญ่จะใช้ไหว้พระและใช้เป็นความหมายว่าขอให้สุขภาพแข็งแรง ห่างไกลโรคภัย และขอให้อายุยืนยาว ถ้าอยากเสริมดวงสุขภาพ ต้องใส่ดอกกล้วยไม้ลงไปเพื่อตกแต่งกระทงให้สวยงาม ใส่ดอกจำปีลงในกระทง ดอกจำปี ดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม และคนโบราณเชื่อว่าปลูกไว้บริเวณบ้าน เพราะเป็นไม้มงคล เชื่อว่าจำปีจะช่วยเสริมดวงด้านค้าขาย ให้ค้าขายเฮงทั้งปี และเชื่อว่าใครที่อยากให้เจ้านายรัก ให้เจ้านายสนับสนุนในเรื่องการงาน ต้องใส่ดอกจำปี 11 ดอกลงไปในกระทง ใครที่อยากเสริมดวงสายมูด้านไหน เลือกสิ่งที่ใส่ลงไปในกระทงได้เลยจ้า